สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ช่องกระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ คัดสรรคันสวยๆมาให้ชมกันนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ isuzu d-max Speed Cab hilander สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา VGS เครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ มี Airbag มี เอ บี เอส ค่ะ จัดทรงลงล้อแบบหล่อๆเลยนะคะ พร้อมขับพร้อมวิ่ง เกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวท็อปด้วย กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก ระบบเบรก เอ บี เอส มีถุงลมนิรภัยค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ภาษีพรบปี หกแปด เล่มพร้อมชุดโอนมีครบเลยค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นราคาตัดเงินสดค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยคันหน้ามาแบบสไตล์เดิมๆเลยนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะทุกท่าน รถพร้อมให้ท่านได้จับจองนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ก็ประมาณ หนึ่งแสน กว่าโลนะคะ ท่านใดถูกใจคันนี้รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี สามารถโทรคุยติดต่อสอบถามหรือว่านัดดูรถนะคะ ท่านโทรคุยติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับรถเบื้องต้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ